เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนใช่ไหมเนี่ย
เออฟรีทุกอย่าง
โอ้
น้องก็เสียงดังเลยเนี่ย
เห็นพี่เบนบอกว่าฟรีจัดส่งทั่วประเทศ
ใช่
ฟรีดาวน์ไม่พออีกถ้าเครดิตดี
ฟรีดาว ใช่
และค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีอีก
ฟรีทุกอย่าง
ภาษีพรบฟรีอีก
ส่งก็ฟรี
โอ้เกินผมก็เลยมาดูรถเนี่ยว่าฟรีทุกอย่างเหมือนพี่เบนบอกไหม
เออ ส่งฟรี ฟรีทุกอย่างอันนี้รถเข้าใหม่นะ
อุ้ยแล้วสองคันนี้แม่งโคตรเท่เลยพี่
อันนี้เข้าใหม่ ซี บี อาร์
อันรุ่นอะไร
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์
โอ้แม่งสีแดงเข้าใหม่
เข้าใหม่ ปีสิบเก้า
ฟังเสียงได้ป่ะพี่
ได้
อู้ทอทอไดโวอีก
ไม่สามหมื่นสองด้วยนะ
ไม้สามหมื่นสอง
เออ
สภาพดีไหม
ดีดิ
โอ้แต่เนี้ยบจริงนะพี่ โอ้โหโคตรหวานโคตรโหด
โคตรลั่น
เออ สวยจริงพี่แล้วคันนี้รุ่นอะไรพี่สวยจังเลยอะ
แซดพันอา
ไซมานาโอ้ตัวท็อปเลยนะ
เออ ปีสิบหก
ปิซิโมโอ้
เห็นไหมสภาพดูสภาพปีสิบหกอ่ะ
โคตรใหญ่พี่โอ้โห
แม่งโคตรสวย
พันซีซี
และแล้วไมล์แม่งน้อยด้วยนะประเด็นอ่ะ
ไม้สองหมื่นห้าโอ้แม่งโคตรเท่เลยว่ะไม่มีปลอกเกียร์มาเรียบร้อย
เออไมล์สองหมื่นห้า ใช่
โอ้แม่งสวยจริง
แล้วไฟหน้า
ไฟหน้าแอล
โปรเจคเตอร์
อี ดี วิ่งลงคอมได้ปะ
เออ ลองดิ
โอ้ แซดพัน เฮ้ย
แต่แต่รถมันก็
เฮ้ย รถไม่สูงนะพี่
ใช่
ผมสูงแล้วหกสิบแม่งคอมได้เลยเฮ้ยขับง่ายเนี่ยนะ
สบาย ร้อยเจ็ดสิบนี่สบายเลยอ่ะ
ดู หมอบก็ได้โอ้พันซีซีผมว่าสองเก้าเก้าแน่โอ้ถ้าเป็น remap ดีๆนี่แน่นอนนะเนาะหกห้าศูนย์คอมได้ปะ
โอ้เกินน่าจะเกินอ่ะ ใช่ ได้
โอ้สปอร์ตแล้วว่ะ
คือยางแม่งเต็มเต็มเลยหน้าหลังอ่ะทั้งคู่เลย
โอ้ยหกห้าศูนย์รู้สึกว่าสูงเท่ากันพี่แต่แต่ว่าแซดพันจะไม่ค่อยหมอบเนาะ
ใช่ สูง แค่แค่มันคนละทรงเฉยใช่นั้น
โอ้คนละทรงใช่ปะโอ้โห
naked อันนี้สปอร์ต
สวยจริงพี่อยากได้อ่ะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์เหมือนพี่เอ็นบอกว่าถ้าเครดิตดี
ได้ ฟรีทุกอย่างใช่เครดิตดีฟรีหมด
ฟรีดาวน์เลยแต่ว่าบริการหลักๆคือเหมือนที่ผมได้ยินพี่เบนบอกว่าฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีภาษีพรบฟรีจัดส่งทั่วประเทศ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วมีไฟแนนซ์พี่ไปเซ็นสัญญาทั่วประเทศอีก
ใช่
โอ้โหดเกิน
ครบ
โอ้
ครบจบทีเดียว
และและผมล่ะถ้าอย่างนี้เพื่อนผมมีเชียงใหม่นะ
ส่งได้ใช่
ส่งได้ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นฟรีโอ้
ใช่ไม่ต้องมาร้านก็ได้
สุดจริง
ใช่
โอ้โหแล้วทีนี้หกเก้าศูนย์ อาร์ สิบแปดหกเก้าศูนย์ อาร์ ราคาเท่าไหร่นะพี่
สองสองแสนสอง
สองแสนสองหมื่น
เออ
ฟรีดาวน์ไหม
ฟรีดาวผ่อนห้าพันหก
ห้าพันหกสิบงวดไหม
หกสิบงวด
ห้าปีเนาะโอ้สบายเลยชัดพันเลยพี่
ห้าปี คันนี้
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคาสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
พันซีซีนะ
เออสามแสนสองหมื่น
สามแสนเองเฮ้ยราคาถูกอยู่นะ
สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเออ
เออ
ของรถฟรีดาวน์งานผ่อนแปดพันเก้าหกสิบงวด
พันเก้าสิบวันโอ้โหสวยจริงพี่เนาะ
เออ ใช่
งั้นก็ผมก็วันนี้ก็อยากได้นะงั้นผมไปแนะนำเพื่อนมา
ได้
ออกมาสองคันเลย
เฮ้ยมีหลายรุ่นนะในร้านน่ะ
ใช่ไหมโอ้
บี เอ็ม แซด เอ็กซ์ สิบมีหมด
ใช่ป่ะ โปรโมชั่นแม่งดีจัดเลยพี่โอ้โหเพิ่งมาเจอร้านเนี้ยสุดจริง
เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ทุกคัน
ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเนาะ
เออได้ทุกคัน
โอ้โหเล่นรถโคตรเยอะเลยพี่โอ้โหเห็นในร้านเมื่อกี้ไปเดินมาแม่งสองสามร้อยคันมั้ง
เยอะ สองสองสามร้อยคัน
สปอร์ต X Max Touring แม่งครบอ่ะ
เออ ครบ
โอ้โหสุดจริง
บิ๊กสกูตเตอร์เรายังมีเลยเออ
ใช่ป่ะ โอเคนะก็งั้นเดี๋ยวไงผมสนใจติดต่อมาพี่เนาะ
ใช่ ได้ได้